ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงถ้าหากเรามีโอกาสได้บวชเข้ามา อยู่ในพระพุทธศาสนา หรือเรามีโอกาสได้ มาได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ได้มารักษาศีล 5 ศีล 8 กิจที่เราจะต้องทำเร่งด่วนก็คือการที่เฝ้าสำรวมดูใจของเรา ก็คือบำเพ็ญเพียรงดบาปกรรมทั้งปวง เพราะว่าสังคมทุกวันทุกวันเนี้ยมันจะอยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวัน มันจะมีโยมมีฆราวาสที่มาสอนธรรมก็ดี แล้วก็จะมีเรื่องราวของกฎหมายต่างๆนานาก็ดี ที่จะเข้ามาเบียดเบียนพระ พระก็จะอยู่ยากลำบากขึ้นทุกวัน แม้การบวชเราก็ไม่ใช่จะบวชได้ง่ายๆนะ พระภิกษุสงฆ์ในประเทศไทยก็มีแค่ 200,000 กว่ารูปเอง ที่ถ้าเทียบกับประชากร 70 ล้านอย่างเงี้ย มันอัตราส่วนมันก็แค่นิดเดียวเอง ในลาวเขาก็มี 20,000 กว่า ในเขมรเขาก็มีอยู่ 10,000 กว่า พระภิกษุสงฆ์ไม่ได้มีมากมายนักสักเท่าไหร่นะ ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้บวชเข้ามาแล้ว มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างนี้ แล้วเรายังผัดวันประกันพรุ่งว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำอย่างเงี้ย วันเวลามันจะล่วงโรยลงไป เราจะตายวันตายพรุ่งเราก็ยังไม่รู้เลย มันไม่มีกิจการงานอื่นใดด่วนมากกว่าการที่บำเพ็ญเพียรภาวนาที่ดูจิตดูใจตัวเอง ขัดเกลาจิตใจตัวเองให้มันเบาบางไปด้วยราคะโทสะโมหะ หรือถ้าเป็นไปได้เราก็สามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ เหมือนในคำกล่าวขอบวชว่าเราจะขอทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน พระศาสนาใน ถัดๆไปอย่างเงี้ย ในอนาคตอย่างเงี้ย มันจะอยู่ยากขึ้นกว่านี้อีกทุกวันทุกวัน แล้วพระภิกษุสงฆ์นี่ก็จะลดน้อยลงไปเรื่อย เพราะว่า ผู้คนที่วัตถุศีลต่างๆนานาที่เขามีความเห็นต่างๆอย่างเงี้ย เขามาสอนธรรมแข่งกับพระก็ดี แล้วเขาก็มาพูดจาเสียดสีในทางที่ไม่ดีกับพระภิกษุสงฆ์ก็ดี แล้วในเรื่องด้านกฎหมายก็ดี มันจะมีมาควบคุมพระบังคับพระอยู่อีกเต็มไปหมดเลย ถ้าหากวันนี้เรามีโอกาสได้ยินได้ฟังได้บวชเข้ามาแล้วอย่างเงี้ย กิจงานกิจการอื่นใดไม่มีด่วนมากกว่าที่เราจะมารักษาศีลสมาธิปัญญาเดินทางสายตรงที่พระพุทธเจ้านี้ได้แสดงไว้ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถ้าหากช่วงที่เราอยู่7 วัน 10 วันครึ่งเดือนเดือนหนึ่ง อาจจะพรรษาหนึ่งปี2 ปีอย่างนี้ เราเก็บความดีให้มากที่สุดช่วงที่ว่าเรายังอยู่ ในพระพุทธศาสนาอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าบางคนที่มีกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอย่างเงี้ยก็คือขอมอบกายถวายชีวิต เดินทางสายตรงเลยก็คือเราก็คือจะขอมีคุณของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง คุณของพระธรรมเป็นที่พึ่งคุณของพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราจะไม่มีสิ่งอื่นใดเป็นที่พึ่งเราจะมีพระรัตนตรัยนี่แหละเป็นที่พึ่ง แล้วเราก็มอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราก็เดินทางสายตรงเลย ถ้าคนที่กำลังใจเข้มข้นอย่างเงี้ยถ้าเจอข้อวัดปฏิบัติที่ถูกเจอครูบาอาจารย์ที่ถูกอย่างเงี้ยเราเพียงทำตามอย่างซื่อๆตรงไปตรงมาแล้วสิ่งไหนเราไม่เข้าใจเราก็ไปสอบถามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะให้คำตอบเราได้ แล้วเราก็จะเจริญในธรรมขึ้นในธรรมขึ้นในธรรมขึ้น ถ้าหาก เราสามารถตัดสัญญชน์ได้ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็เดินทางสายตรงแล้วแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่สิ้นอวิชชามันก็ยังต้องทำเพียรต่อไป วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแม้พระภิกษุสงฆ์จะน้อยลงเรื่อยน้อยลงเรื่อยผู้ที่ปฏิบัติธรรมน้อยลงเรื่อยน้อยลงเรื่อย ก็ยังมีพระอริยสาวกที่มีอินทรีย์บารมีแก่กล้า ได้น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตรัสที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วนี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ศาสนาพระพุทธเจ้าได้ประกาศไว้ 5,000 ปี บัดนี้ 2,000 กว่าปีที่ผ่านไปเนี่ยยังมีพระอริยสาวกที่น้อมมาปฏิบัติสืบทอดพระพุทธศาสนาบรรลุมรรคผลมาเป็นรุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตรัสของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ถ้าหากเราน้อมมาปฏิบัติใส่ตนเราจะเข้าใจแล้วเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์เราสร้างเหตุถูกผลมันต้องถูก แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ย พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้ มันจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาได้ มันจะละความหลงได้ มันจะละอวิชชาได้ มันจะละอุปทานขันธ์ห้าได้ ปุถุชนธรรมดาที่เขาได้ยินได้ฟังเขามาสอนธรรมแล้วเขาก็มาออกความคิดเห็นต่างๆนานาวิพากษ์วิจารณ์พระทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เขารู้ทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่สามารถละอุปทานขันธ์ห้าได้ ยังไงมันก็จะมีถูกมีผิด มีกู มีมึง มีเขา มีเรา มันยังมีตัวตน มันยังมีภพชาติ มีเชื้อนี่จะให้เกิดอยู่ล่ำไป แล้วมันก็จะต้องเจอกันอย่างนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเวรระงับด้วยการไม่จองเวร พระเทวทัตจองเวรพระพุทธเจ้านี้ จิตที่มันผูกเวรอย่างเงี้ย ชาติไหนภพไหนเนี้ย ได้มาเกิดได้ร่วมภพร่วมชาติเนี่ย มันจะต้องพยาบาท มันจะต้องเบียดเบียน มันจะทำจิตใจให้ตัวเองนี้เศร้าหมองแล้วก็ไปอบาย แต่ถ้าเวรเราไม่จองเวรอย่างเงี้ย เราจะสบาย เราจะอิสระ อิสระไปเรื่อย เขาจะทำจะอะไรก็ให้เขาทำตามหน้าที่ของเขาไป เราก็ทำหน้าที่เพียรของเราให้ถึงที่สุด เราจะได้ไม่เหลือกิจการงานอย่างอื่น เราจะได้เดินทางสายตรงแล้วเราก็จะสามารถข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารนี้ไปได้ ให้เราพิจารณาศีลของเราว่าเรารักษาศีลอะไร เรารักษาศีลเราก็พิจารณาศีลมักน้อย สันโดษ อยู่ง่ายกินง่าย ตามสถานะของตนของตน พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มันมีสัมมาทิฏฐิ มันมีปัญญานำหน้า เราพิจารณาแล้วเราค่อยทำ แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับเก็บกวาดวัดเช็ดถู ดูแลเสนาอาสนะที่มันผุพังซ่อมแซม มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น เราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดู เราไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู เราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง แบ่งเวลามาศึกษาพระไตรปิฎกไปทีละเล่ม ทีละเล่ม แล้วเราก็น้อมมาใส่ตน มันจะเห็นความเจริญเกิดขึ้นได้อย่างไม่ยากเพราะเราสร้างเหตุถูกเราไม่ออกนอกกรอบ ต่อไปอย่างเงี้ยศีลหยาบมันจะสมบูรณ์กรรมบท10มันก็จะสมบูรณ์สติมันจะตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันจะเกิด ปัญญามันจะรอบรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริงเรื่องราวทุกอย่างที่เราได้พบได้เจออย่างเงี้ย มันล้วนแต่ที่ว่าเราได้สร้างเหตุไว้ทั้งหมดแต่บัดนี้คือเราไม่ไปผูกเวรกับใครแล้วเราไม่ไปก่อเวรกับใคร เราเดินคำสอนของพระ เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะอดทนอดกลั้นอยู่อย่างเงี้ย ต่อไปศีลหยาบก็สมบูรณ์กรรมบท10ก็สมบูรณ์สติก็ตั้งมั่นสัมมาสมาธิก็เกิดปัญญามันจะรอบรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา จะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดีมันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเนี้ยสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์8อย่างเงี้ย ใจมันจะเป็นกลางเป็นกลางเป็นกลางไปเรื่อยๆเมื่อกำลังอินทรีย์บารมีมันเพียบพร้อมมันจะค่อยๆวางการเป็นนั่นเป็นนี่ไป เมื่อถึงที่สุดมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาแล้วเราก็จะเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนา ได้โดยที่ไม่มีคำว่าผิดโดยเจตนาเราจะเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรให้ธรรมะเป็นทานมันเป็นทานเขาเรียกว่ามันเป็นอมตะ อมตะธรรมมันเป็นธรรมที่ไม่มีวันตาย ให้เราน้อมมาปฏิบัติผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนแล้วเราก็อย่าไปเสียเวลากับเรื่องอื่นๆเลยวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ